โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PMAIL นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับกับแมพฟิชนะครับผม ซึ่ง Fisch part นี้พี่จะพาทุกคนเนี่ยมาหาเจ้าเบ็ดหนึ่งเบ็ดนะครับที่เท่มากๆแล้วก็สวยมากๆนะนั่นก็คือเบ็ดตัวนี้เลยนี่เบ็ดสามง่าม หรือว่าเบ็ดไทเดนที่คนเรียกกันนะครับอืมเป็นเบ็ดที่สวยนะครับผมอันนี้พี่ใส่ skin นะแล้วก็ทำไมพี่ถึงเพิ่งมาทำคลิปสอนหาเบ็ดตัวนี้นะครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยข่าวหลุดที่พี่ได้มาเนี่ยได้ข่าวว่าไอ้เบ็ดตัวนี้นะครับผม จะโหดกว่าเบ็ดห้าร้อยอีกนะทุกคนเบ็ดเลเวลห้าร้อยก็คือ No Right Lord อืมเพราะตอนนี้เบ็ดตัวนี้ก็ยังไม่ได้ดีมากนะทำไมพี่ถึงคิดว่าข่าวลือนั้นเป็นจริงนะครับผมก็มันมีหลายๆอย่างนะอย่างทุกคนคิดดูว่าไอ้เบ็ดไทเดนเนี่ยมันไม่ใช่เบ็ด meta แล้วก็แทบไม่มีคนใช้เลยแต่ว่า จี เอ็ม เนี่ยทำ skin limited มาสองรอบแล้วนะแล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงเนี่ยมีแอตแลนติสอีกนะครับที่จะเข้าก็คือเกาะใหม่เกาะใต้น้ำทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเกาะแอตแลนติสเนี่ยของที่ขึ้นชื่อในเกาะนั้นก็เป็นเจ้าสามง่ามตัวนี้ ก็คือหอกเทพสมุทรนี่แหละที่เขาเรียกกันวันนี้พี่ก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมาหาเจ้าตัวนี้สำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่มีเนี่ยทำตามพี่ได้เลยนะวิธีการหาเนี่ย มันยากนิดนึงนะทุกคนคือค่อนข้างที่จะยากเลย แต่ถ้าหาได้ก็ถือว่าโอเคราคาเบ็ดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอันนี้ต้องเตรียมเงินมาด้วยนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับไอ้ของที่ต้องเตรียมไปเนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะครับถังดำน้ำอืมถังดำน้ำนะเอาแบบธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะครับอย่างที่สองที่พี่อยากให้เตรียมก็คือหิน enchant นั่นแหละมันต้องใช้หิน enchant ปกติแบบนี้นะครับทั้งหมดห้าก้อนนะแล้วก็สำหรับใครมีหิน enchant ไม่ถึงเนี่ยไม่ถึงห้าก้อนนะหิน enchant ตัวนี้สามารถซื้อได้นะทุกคนซื้อได้นะครับเดี๋ยวพี่พาไปซื้อมา เราจะทำทีละขั้นตอนนะน้องๆจะได้ไม่ต้องงงกันนะครับ วิธีการไปซื้อก็ง่ายๆเลยพี่จะเริ่มจากเกาะเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ
RedShop มีไก่เบ็ดแมพฟิชไม่ว่าจะเป็นเบ็ดออโรรา Rod of the Depth และเบ็ดอื่นๆอีกเพียบแถมยังมีเงินราคาเริ่มต้นแค่ เก้า บาทเท่านั้น ทั้งถูกและดี แถมมีแอดมินบริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากได้เบ็ดใหม่เบ็ดเทพต้อง RedShop เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้ description
ขี่ออกมาจากเกาะเริ่มต้นเราจะไปที่นู่นเลยเกาะซันสโตนขี่มาช่วงกลางๆเกาะหน่อยนะทุกคนอ่ะเราจะเห็นสะพานไม้อยู่ตรงนี้ ขึ้นไปข้างบนสะพานได้เลยครับ ก็หลายๆคอมเมนต์ก็อยากให้พี่ทำนู่นทำนี่ก็พี่ก็ค่อยๆทำคลิปให้นะทุกคนก็ถ้าทำช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าพี่ทำคนเดียวมันก็ค่อนข้างใช้เวลาหนึ่งคลิปเนี่ยพี่ทำนานนะครับแค่ถ่ายคลิปนะก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงและตัดคลิปอีกนะครับก็ใช้เวลานาน โอเคมาถึงเกาะก็มาเปิดประตูจะเห็นแม่มดอยู่ตรงนี้นะอ่ะ เราคุยกับเขาได้เลยครับเพื่อที่จะซื้อราคาหินหนึ่งก้อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ะ ซื้อมาเลย ใช้หินตัวนี้ที่พี่บอกนะทั้งหมดห้าก้อนนะครับพี่ก็ซื้อมาแล้วห้าก้อนเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเรามีหินห้าก้อนนะถ้าใครมีก็ไม่ต้องมาซื้อนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็มาซื้อให้ครบห้าก้อนนะอ่ะ หินห้าก้อน มีถังดำน้ำเอาถังดำน้ำแบบไหนก็ได้แบบปกติแบบแรแบบอะไรก็ได้ทั้งหนึ่งอัน ใครมีตีนเป็ดด้วยก็จะดีมากจะทำให้ว่ายน้ำไว ไปจะไปจุดต่อไปกันโอเคจุดต่อไปที่พี่จะพาไปเนี่ยพี่จะพาทุกคนเนี่ยไป ไปที่ที่จะเอาเบ็ดเลยนะเราต้องไปที่ตรงนั้นก่อนนะครับ อยู่ในเกาะซันสโตนนี่แหละทุกคนแล้วก็ อ่ะ เลี้ยวออกมา เราไปซื้อหินตรงบันไดใช่ไหมเลี้ยวออกมาตรงนี้ มีต้นมะพร้าว นิดนึงแล้วก็ขี่ตรงไปทางทิศ เอ็น ครับนี่นี่ทิศ เอ็น ขี่ไปเรื่อยๆครับ ขี่มาทิศ เอ็น ตรงนี้เราจะเจอกับทุ่นนะ พี่ขอเรียกว่าเป็นไอ้นี่แล้วกันนี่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  เป็นทุ่นแดงๆอยู่ ปึ๊บ อ่ะตรงนี้ก็จะมีขายถังดำน้ำขั้นสูงอยู่นะอ่ะแบบที่พี่ใช้ก็คือตัวสีดำตัวนี้ จะทำให้เราดำน้ำได้นานขึ้นติดตั้งไปก่อนก็ได้ อ่ะถ้ามีตีนเป็ดก็ติดตั้งไปเราจะมุดน้ำลงไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำให้เป็นตอนเช้าดีกว่าทุกคนจะได้ดูง่ายรีให้มันเป็นตอนเช้านะทุกคนมันจะได้ดูง่ายนะมา กระโดดลงมาเลยครับอ่ามันจะมีถ้ำอยู่อย่างนี้ ไปไปไม่ถูกตามพี่ได้นะ ถ้ำนี้มันค่อนข้างที่จะไปยากนะทุกคนเพราะว่าเนี่ยถ้าลงไปแบบ ลึกสุดเลยของถ้ำเนี่ย มันจะมืดมากนะครับแทบมองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นพี่แนะนำให้มาเป็นตอนเช้านะ หลังจากที่ลงมาถ้ำนะครับพยายามมองซ้ายมองขวาให้หาป้ายสีขาวตรงนี้ให้เจอคำว่า stop หลังจากที่เจอแล้วเราจะออกทางขวามือเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยนะทุกคนอาจใช้ความเคยชินนิดนึงครับมันค่อนข้างที่จะมองยากนะ อ่ะว่ายไปเรื่อยๆอ่ะหลังจากว่ายมาสักระยะหนึ่งให้สังเกตฝั่งซ้ายมือครับถ้ามันมีปะการังแบบนี้ให้เราไปนะมันจะส่องสว่างให้อยู่นะครับ มันจะว่ายขึ้นปะการังได้เลย พี่ย้ำก่อนพยายามว่ายให้มันต่ำๆไว้นะครับเพราะว่า มันมีระเบิดซีไมล์ไอ้ระเบิดซีไมล์เนี่ยรอบที่แล้วพี่ก็พาหาไปแล้วนะไอ้จากคลิปที่แล้วนะ ใครยังไม่ไปดูก็ลองไปดูได้นะครับคลิปนี้ก็ทำสนุกสนุกขึ้นมานะครับนั่นแหละระเบิดตัวนั้นมันจะอยู่วางอยู่ใต้น้ำอ่ะเนี่ยเราจะเห็นเป็นดำๆอยู่ เดี๋ยวพี่ลองดำน้ำลงไปให้ดู เนี่ยครับเจ้าระเบิดซีไมล์ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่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  จะไปสัมผัสนะทุกคนสัมผัสนี่ได้แห้งนะครับโอเคครับหลังจากที่เรามุดน้ำลงมาแล้วก็มาโผล่ขึ้นตรงเกาะนี้ เราต้องทำการตกปลาบริเวณเนี่ยให้ครบนะครับผมเป็นคอลเลกชันเดี๋ยวพี่ให้ดูคอลเลกชันของในนี้นะครับเราเปิดสมุดสัตว์เลี้ยงขึ้นมาได้เลยครับผมอ่ามันจะเขียนว่าความลึกอันงดงามแต่ภาษาอังกฤษใครตั้งเนี่ยพี่ไม่แน่ใจนะอ่ะกดเข้าไปตรงนี้ เราต้องสะสมตัวคอลเลกชันปลาเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดให้ครบนะครับเนี่ยให้มันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะปลาในนี้จะมีทั้งหมดสิบสองตัวนะครับผม ก็ของที่ออกยากที่สุดทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วจากคลิปที่พี่เคยพาพาไปหาตัวนี้ ระเบิดซีไมล์ตัวนี้เลยหายากมากก็นอกนั้นก็ตกได้เลยครับทุกอย่างในนี้ตกได้หมดเลยนะอ่าตกได้เลยนะครับผมมีแค่เจ้าซีไมล์ต้องใช้กรงดักนะ อันนี้ย้ำก่อนว่าเราต้องเก็บคอลเลกชันนี้ให้ครบก่อนนะครับถ้าเก็บไม่ครบเนี่ย มันจะไม่สามารถทำเบ็ดเจ้า Trident ตัวนี้ได้ นี่ นี่เลย นี่ความสามารถเบ็ดก็แบบนี้นะครับ มีสตรงสตันปลา อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดู ข้อเสียของเบ็ดนี้มันมีแค่อย่างเดียวรับน้ำหนักได้น้อย แล้วก็แป้นควบคุมเนี่ยเล็ก นอกนั้นดีหมด อืม นี่ โอ้โห ตกรอบแรกก็ได้หินเลย แต่อย่างที่บอกครับ อัปเดตยี่สิบห้านี้มันจะก๊อตขึ้น อันนี้ฟังหูไว้หูนะ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคทุกคน อ่า พี่สมมุติแล้วกันเนาะ สมมุติว่าน้องทุกคนเนี่ย ตกปลาครบ อ่า คอลเลกชันตรงนี้ครบแล้ว อ่า แบบพี่ โอเค แล้วก็เนี่ยมีตังนะ ตังเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเรียบร้อย มีหินที่เตรียมมาห้าก้อน ก็คือเอาทุกอย่างครบมาแล้วที่พี่บอก เราจะไปหากันเลยครับผมสำหรับเจ้าเบ็ดไทเดน จุดตกปลาตรงตรงนี้นะ อ่ะ ให้น้องๆสังเกตจุดก่อน ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ สังเกตจะมีตัวตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้มันนอนอยู่ อ่ะ มันนอนหลับอยู่ เราจะเดินไปขวามือนิดนึงนะทุกคน ขวามือ ขวามือ โซนประมาณนี้ให้น้องๆเนี่ยกระโดดลงไปนะครับ เราจะเห็นเป็นโครงกระดูก อ่า ถ้า ถ้าเห็นเป็นโครงกระดูกนี้คือมาถูกทางนะ ถ้าเห็นเป็นโครงกระดูกเนี่ย ตรงเนี้ยคือมาถูกทาง หลังจากที่มาตรงโครงกระดูกนะครับ ให้เราเนี่ยพยายามลงต่ำนิดนึง อ่ะ ทุกคนจะสังเกตเนี่ย อ่ะ ลงลงมาสุดๆโครงกระดูกฝั่งซ้ายสุดเลยนะ อืม แล้วก็มันจะมีรูเล็กๆอยู่ครับ พยายามสังเกตดู นี่นี่เป็นรูถ้ำตรงนี้เล็กๆหนึ่ง อ่ะ เราต้องพยายามมุดเข้าไปครับ ในรูถ้ำนี้แหละ อ่ะ ตามรูไปเรื่อยๆเลย นี่นี่นี่ ปึ๊บ ปื้ม จนแบบขึ้นข้างบนได้อย่างนี้ เราก็จะมาถึงตรงนี้ครับผม เป็นบริเวณหน้าถ้ำที่จะไปเปิดเอาเจ้าตัว Trident Rod หรือว่าเบ็ดสามง่ามเบ็ดเทพสมุทร ใครจะเรียกกันยังไงก็เรียกกันแบบนั้นแหละ นี่นะครับ ถ้าเรามาเนี่ย ประตูจะปิดอยู่งี้ใช่ไหม เราจะต้องใส่หิน enchant ตรงนี้ห้าก้อน แต่ย้ำอีกทีนึง ถ้าเราตกปลาเก็บคอลเลกชันไม่ครบ ใส่หินไปก็ไม่ได้ผลนะครับ ใส่ไม่ได้นะ แล้วก็มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถให้เพื่อนเนี่ย ที่เก็บคอลเลกชันครบแล้ว มีหินเวทมนต์ห้าก้อนนะครับผม มาเปิดให้เราได้นะ เราไม่จำเป็นต้องมาเปิดเองนะครับ ใครเปิดก็ได้ ถ้าประตูนี้เปิดปุ๊บ ทุกคนที่อยู่บริเวณนี้สามารถเข้าไปซื้อได้หมดนะครับ อันนี้คือสำคัญเลยนะ บางคนอ่ะอาจจะเก็บคอลเลกชันปลาไม่ครบ หาซีไม้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีตังก็ซื้อเจ้าหินตัวนี้ให้เพื่อน แล้วให้เพื่อนมาเปิดให้ อ่า สามารถใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวพี่จะเอาหินตัวนี้ใส่ ปึ๊บ มาใส่ทีละก้อน ก้อนที่สอง ก้อนที่สาม อ่ะ สี่ก้อนแล้ว ก้อนสุดท้าย หลังใส่ครบห้าก้อนรอสักพักหนึ่งครับ รอนิดนึง นี่ประตูจะทำการเปิด ฟลืบ เป็นคลังสมบัติ หลังจากที่ประตูเปิดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณห้านาทีนะทุกคน แล้วประตูมันจะปิดกลับลงมานะครับ เราต้องรีบทำการมาซื้อนี่เลย Trident Rod ก็จะขายอยู่ตรงนี้ ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมันทุกคนหลังจากที่เราซื้อมามันก็จะได้เบ็ดตัวนี้มาเจ้าตัว Trident Rod มานะครับผมอ่ามาดูความสามารถเจ้าตัวนี้กันอ่ะพี่ขอไม่ใส่ skin แล้วกันน้องๆจะได้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาปกติเนาะนี่หน้าตาปกติจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ กำลังจะพูดเลยเนี่ยพอครบประมาณสักห้านาทีนะครับผมประตูก็จะปิดลงแบบนี้ ใครที่อยากไปซื้อใหม่ก็ต้องทำแบบเดิมใหม่นะครับทำแบบเดิมใหม่คือปลาไม่ต้องไปเก็บแล้วนะก็แค่เอาหิน enchant ตัวนี้มาใส่ห้าก้อนมันก็จะเปิดให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาปกติแบบไม่มี skin นะนี่ทุกคนก็ดูว่า ก็สวยมากนะทุกคนแล้วก็ความสามารถนะครับผมก็ความเร็วในการกินเหยื่อของ Trident ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โชคหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ควบคุมนี่ไม่มีนะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นก็ไม่มีนะ น้ำหนักรับได้ที่ หกพัน กิโลครับ คือข้อเสียหลักๆมีแค่นี้แหละสามอย่าง ก็คือควบคุม น้อยนะครับความยืดหยุ่นน้อยน้ำหนักก็รับได้น้อย แต่ว่าอย่างที่พี่บอกว่ามีข่าวลือกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะปรับให้มันเนี่ยดีกว่าเบ็ดเลเวลห้าร้อยอีกนะ พี่ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยใครที่ยังไม่มีมาเอาซะ ก่อนที่มันจะปรับแล้วราคามันจะพุ่งนะครับตอนนี้ Trident Rod ก็มี skin เป็น skin ระดับ Legendary นะหนึ่ง skin ก็อย่างที่พี่ใช้ตัวนี้ นี่เลยสวยมากๆโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนหาเจ้าตัว Trident Rod นะครับหรือว่าเบ็ดสามง่ามนั่นเองเบ็ดเทพสมุทรจะเรียกอะไรก็เรียกนะก็สวยมากๆแนะนำให้รีบมาหากันนะครับเพราะว่าถ้ามันปรับหรือว่าอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าราคามันจะพุ่งหรือเปล่านะครับก็มีประมาณเท่านี้แหละถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย